เราพาไปกินอาหารอีสานรสแซ่บริมทะเลมาก็มากแล้ว แต่วันนี้แหละได้คิวของร้านกลางทุ่งนา มาพร้อมกับเซตหมูกระทะที่น้ำจิ้มโคตรจะเด็ด มานั่งกินอาหารเหมือนได้พักผ่อนไปในตัว บรรยากาศดีลมเย็นสบายสุดๆ เตรียมกด save คลิปนี้ไว้เลยนะ เพราะวันนี้ต้องจะพาไปชูที่ร้านจัดจ้านสะท้านทุ่ง เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราเห็นในรีวิวแล้วอยากมามากๆ พอคิดว่าได้กินของแซ่บๆกลางนาคงได้ feel สุดๆ ร้านนี้คือตอบโจทย์เลยมีโซนให้นั่งหลากหลายจุด แถมลมเขายังโกรกเย็นสบายทั้งวัน มานั่งกินอาหารเหมือนได้พักผ่อนชาร์จพลังได้เต็มที่ ในส่วนของอาหารร้านนี้เขามีเมนูแซ่บๆหลากหลายมากเลยนะ แต่ละอย่างคือน่ากินมากแถมราคายังดีอีกด้วย นี่ยังไม่รวมที่เขามีหมูกระทะด้วยนะ เวอร์เกิน วันนี้คือหิวมากๆเราเลยเผลอสั่งมาหลายอย่างเลย งั้นเราขอเริ่มที่เมนูแซ่บๆเปิดต่อมรับรสสักหน่อย จานนี้มีชื่อว่าตำข้าวโพดรวมทะเลนรกแตก ก็แตกแตนสมชื่อมากันครบเลยไม่ว่าจะเป็นปูม้ากุ้งสด แซลมอนหอยแครงหอยแมงภู่และยังมีข้าวโพดกับหมูยออีกด้วยนะ แซ่บไม่แซ่บคือดูจากจำนวนพริกในถาดได้เลย เขาใส่มาทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสด และเราเพิ่งรู้นะว่าข้าวโพดก็เข้ากับน้ำปลาร้าเหมือนกัน จานนี้คือเด็ดเลยให้ 10 คะแนนเต็ม งั้นมาต่อเนื่องความแซ่บด้วยตำเส้นเล็ก ในจานก็จะมีกุ้งหมูยอแถมโรยเม็ดกระถินมาด้วย ปลาร้าคืออร่อยนัวเข้ากับตัวเส้นมาก อันนี้คือเด็ดเลยเส้นเหนียวนุ่ม รสชาติคือจัดจ้านเหมือนชื่อร้านจริง ๆ และในส่วนของยำทะเลเดือดความแซ่บก็ไม่น้อยหน้า จัดเต็มทั้งปูม้ากุ้งสดหอยแครงหมูยอ พริกที่เขาใช้ยำก็ใช้2พริกเหมือนส้มตำ จานนี้คือแซ่บและเด็ดเลยเป็นรสชาติที่กระเทยกิน ของทะเลที่เขาใส่มาก็สดเข้ากับน้ำยำแบบนี้มาก และหมูปลาร้าเซตนี้พี่นัทคือกินไม่หยุด ตัวหมูเขาหมักและทอดมาได้อร่อยเลย ส่วนตัวน้ำพริกปลาร้าเขาก็ให้มา 2 แบบเลยนะ ในเซตมาพร้อมกับข้าวเหนียว1ห่อและชุดผักที่จัดเต็ม น้ำพริกทั้ง 2 ตัวก็แซ่บดีทำถึง และยิ่งกินกับหมูทอดรสชาติแบบนี้คือเข้ากันมากๆ เมี่ยงปลาทับทิมทอดกระเทียมที่ร้านเขาก็ทำมาเวอร์เกิน ปลาทอดมาดีหนังกรอบเนื้อฉ่ำแถมยังมีกระเทียมเจียวมาให้แบบจุกๆ น้ำจิ้มก็มีทั้งน้ำจิ้มถั่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เวลากินแนะนำห่อผักกับขนมจีนไปด้วยนะ เป็นเซตที่อร่อยมากอะปลาดีน้ำจิ้มเลิศ อันนี้ไม่ได้ทำถึงทำเกินไปเลย ต้มแซ่บซี่โครงหมูหม้อไฟดูจากหน้าตาแล้วคงแซ่บสุดๆ และตัวซี่โครงหมูเขามาให้แบบแน่นหม้อ ตัวน้ำคือเผ็ดร้อนหอมเครื่องสมุนไพร เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบกินรสจัดๆพี่นัดซดไปทีหนึ่งคือซีดเลย และแน่นอนมาถึงร้านนี้ก็ต้องสั่งเซตหมูกระทะมาด้วย อันนี้คือเซตเล็กนะแต่มากันแบบแน่นมาก จัดเต็มทั้งของทะเลหมูลูกชิ้น แถมเขายังมีเซตผักให้อีกหนึ่งถาดเตาก็ไฟแรงร้อนไวย่างอะไรก็สุกเร็ว แต่ทีเด็ดเลยคือตัวน้ำจิ้มของเขาที่มีรสชาติจัดจ้านเป็นพิเศษ มีสูตรเดียวกินกับอะไรก็อร่อยหมด และนอกจากอาหารที่อร่อยและแซ่บสะท้านแล้ว ที่ร้านเขามีเครื่องดื่มสไตล์คาเฟ่จำหน่ายด้วยนะ เราสามารถสั่งกินแก้เผ็ดกันได้เลยอ้อและอีกหนึ่งอย่างที่เราลืมบอกทุกคนไป เขามีโปรวันเกิดลดค่าอาหาร 10%ด้วยนะ เผื่อมีคนอยากมาฉลองวันเกิดกันที่นี่ เราขอยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านที่มาแล้วรู้สึกประทับใจ อาหารอร่อยรสชาติทำถึงราคาก็ยังดี แถมยังอยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่บรรยากาศดีลมเย็นสบาย มากินอาหารเหมือนได้พักผ่อนจริงๆ ไหนใครเคยมากินร้านนี้แล้วบ้างคอมเมนต์บอกเราหน่อย ส่วนใครอยากตามมาแล้วร้านเขาตั้งอยู่หลังโรงเกลือท้ายเกาะสามโคกปทุมธานี หยุดเฉพาะวันพุธเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่ม ไหนๆก็มาบอกพิกัดร้านดีๆกันแล้วก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันเลย